การค้นพบในโรงรถ ตำรวจ ผมเปิดกล่องเก็บของแล้วเจอผ้าขนหนูเปื้อนเลือดและกลิ่นเน่ามีร่างอยู่ในนั้น ตำรวจ คุณเห็นขาในมุมกล่องนั่นไหม มีความชื้นอยู่ด้านบนแปลว่าร่างนี้เพิ่งถูกย้ายมาไม่นาน ตำรวจพบร่างของแพทริเซียในกล่องเก็บของในโรงรถ ซึ่งบ่งชี้ว่า เธอถูกฆาตกรรมไม่เกิน2 เดือนตามที่จอห์นสงสัยพวกเขาจับกุมแครอลทันที และควบคุมตัวริกกี้เพื่อสอบสวน การสอบสวนแครอล ในการสอบสวนครั้งแรกแครอลอ้างว่าเธอยิงแพทริเซีย โดยไม่ได้ตั้งใจ บทสนทนาการสอบสวนครั้งแรก ตำรวจ บอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ว่าเราพบร่างแม่คุณในกล่องในโรงรถ แครอล คืนนั้นระหว่างตี 1ถึงตี 4ฉันได้ยินเสียงดังคิดว่ามีคนบุกเข้ามาฉันคว้าปืน และสะดุดทำให้ปืนลั่นแม่นอนอยู่บนโซฟาและถูกยิง ตำรวจ แล้วร่างไปอยู่ในกล่องได้ยังไง แครอล ฉันตื่นตระหนกและย้ายร่างไปโรงรถ แครอลยืนยันว่าริกกี้ไม่ได้อยู่ที่นั่น และปฏิเสธว่า เขาเกี่ยวข้องแต่ตำรวจสงสัยว่า เธอไม่น่าจะย้ายร่างได้ด้วยตัวเองวันต่อมาพวกเขาพบหลักฐานใหม่ บาดแผลจากมีดสองแผลที่สดใหม่ซึ่งแครอลไม่ได้กล่าวถึง การสอบสวนครั้งที่สองตำรวจ คุณบอกว่าปืนลั่นโดยบังเอิญแต่เราพบบาดแผลจากมีดสองแผลคุณอธิบายได้ไหม แครอล ฉันไม่รู้เรื่องแผลมีดฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าแม่ ตำรวจ คุณกลัวที่จะบอกว่าริกกี้มีส่วนหรือเปล่า แครอล เงียบ 30 วินาที ฉันตื่นตระหนกฉันไม่ได้ตั้งใจ ตำรวจพยายามกดดันแครอลให้สารภาพว่าเธอตั้งใจฆ่าหรือมีคนอื่นช่วยแต่แครอลยึดติดกับเรื่องราวของเธอ การสอบสวนริกกี้ ตำรวจสัมภาษณ์ริกกี้ ซึ่งดูสงบและให้ความร่วมมือ บทสนทนากับริกกี้ ตำรวจ คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไหม แครอลบอกว่าแพทริเซียอยู่กับน้องสาว ริกกี้ ผมเห็นแพทริเซียครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนครึ่งที่แล้วแครอลบอกว่าเธออยู่กับน้องสาว ตำรวจ คุณอยู่ในบ้านทุกวันคุณไม่รู้เลย หรือว่าเกิดอะไรขึ้น ริกกี้ ผมไม่รู้แครอลโกหกเก่งเธอ เป็นนักแสดงชั้นยอดเธอเคยนอกใจผมและโกหกมาแล้ว เมื่อถูกกดดันริกกี้ยืนยันว่า เขาไม่รู้เรื่องการฆาตกรรมเขาดูเสียใจที่ถูกกล่าวหา และให้ข้อมูลที่ตรวจสอบได้เช่นการนอกใจของแครอล และการบำบัดของพวกเขาตำรวจสรุปว่าริกกี้ไม่น่าจะมีส่วนร่วมและปล่อยตัวเขา ผลสรุป จากการสืบสวนพบว่าแครอลฆ่าแพทริเซียตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน และซ่อนร่างไว้ประมาณ 2 เดือนเธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับแรกใช้อาวุธปืนโดยมิชอบ และลักทรัพย์มูลค่า 20,000 ดอลลาร์ หรือมากกว่าเธออาจต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตแม้ว่าแครอลจะไม่สารภาพชัดเจน แต่หลักฐานบาดแผลจากมีด และพฤติกรรมโกหกของเธอบ่งชี้ว่าเธอตั้งใจฆ่าแพทริเซียส่วนริกกี้ถูกปล่อยตัวโดยไม่มีข้อกล่าวหา เรื่องราวอาชญากรรม การหายตัวไปของแพทริเซีย การเริ่มต้น การแจ้งความคนหาย ในวันที่ตำรวจได้รับโทรศัพท์จากจอห์นหลานชายของแพทริเซียหญิงวัย 69 ปีที่แจ้งว่า เขาไม่สามารถติดต่อย่าของเขาได้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงเขากังวลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอตำรวจ จึงไปที่บ้านของแคโรลเรย์หญิงวัย 50 ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของแพทริเซีย และอาศัยอยู่กับแพทริเซีย และอลิสลูกสาววัย 3 ขวบของแคโรล บทสนทนาครั้งแรก ตำรวจ สวัสดีครับคุณคือแพทริเซียใช่ไหม แคโรล ไม่ฉันคือแคโรลแพทริเซียไม่อยู่ที่นี่เธอไปอยู่กับน้องสาว ตำรวจ มีคนกังวลเกี่ยวกับเธอจอห์นลูกชายคุณบอกว่า เขาไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน แคโรล จอห์นกับแม่มีปัญหากันนิดหน่อยเรื่องเงินเขายืมเงินแม่เยอะและไม่คืนฉันบอกแม่ไปแล้วเมื่อวาน แคโรลอ้างว่าแพทริเซียไม่อยากติดต่อกับจอห์นเพราะเขาเป็นคนโลภและย้ายไปอยู่ที่อื่นตำรวจเชื่อว่า เป็นเรื่องเข้าใจผิดในครอบครัว แต่ในความเป็นจริงพวกเขาไม่รู้เลยว่าความลับอันน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในบ้านนี้ และในอีกไม่กี่วันคดีคนหายธรรมดานี้ จะกลายเป็นคดีที่โหดร้าย และน่าสยดสยองที่สุดที่ตำรวจเคยเจอ ความสงสัยเพิ่มขึ้น จอห์นได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของแพทริเซีย แต่ข้อความนั้นดูไม่เหมือนสไตล์ของย่า เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และโทรแจ้งตำรวจอีกครั้งในวันที่ 22 มกราคม เวลา 11 นาฬิกาตำรวจกลับไปที่บ้านของแคโรลเพื่อหาคำตอบที่ชัดเจน บทสนทนาครั้งที่สองตำรวจ คุณคือแคโรลใช่ไหม แพทริเซียอยู่ที่นี่ไหม แคโรล ไม่เธอไปฉีดวิตามิน B12 กับหมอทาซู ไม่ได้จดไว้ที่นี่อาจจะอยู่ในปฏิทินเก่า ตำรวจ นี่คือหลานสาวของคุณอลิสใช่ไหม เธออยู่ที่นี่กับคุณ แคโรล ใช่เราอยู่ด้วยกันแพทริเซียไปพักที่บ้านน้องสาวมา2-3 วัน เพราะฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลฉันเป็นโรคถุงผนังลำไส้อักเสบแตก ตำรวจ ทำไมจอห์นถึงกังวล เขาบอกว่าแพทริเซียไม่ติดต่อเขา แคโรล จอห์นยืมเงินแม่เยอะและไม่คืนแม่ซื้อรถกระบะให้เขา และรถในโรงรถ แต่เขาไม่จ่ายประกันแม่เลยเอารถคืนเธอเป็นคนเรื่องมาก ฉันบอกว่าเธอจะโทรหาเขาเมื่อพร้อม แคโรลยืนยันว่าแพทริเซียกลับมาอยู่ที่บ้าน และไปพบหมอแต่จอห์นกังวลว่ามีอะไรร้ายแรงกว่านั้นตำรวจตัดสินใจตรวจสอบห้องของแพทริเซีย เพื่อความแน่ใจพวกเขาพบเสื้อผ้าสะอาด และของใช้ส่วนตัวซึ่งดูเหมือนว่าแพทริเซียยังอาศัยอยู่ที่นี่ การตรวจสอบเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่เพนโทรไปที่คลินิกหัวใจที่แคโรลอ้างว่าแพทริเซียไป เจ้าหน้าที่คลินิก สวัสดีค่ะดิฉันเคซี่จากคลินิกหัวใจ ไม่มีผู้ป่วยชื่อแพทริเซียเบนเน็ตวันนี้ค่ะนัดของเธอคือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ คำพูดของแคโรลเริ่มไม่สอดคล้องกันจอห์นยืนยันว่า เขาได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของแพทริเซียที่บอกว่า เธออยู่บ้านแต่ตำรวจไปถึงแล้วไม่พบเธอจอห์นเริ่มสงสัยว่าแคโรลซ่อนย่าของเขาไว้ บทสนทนากับจอห์น จอห์น ผมไม่เข้าใจทำไมย่าผมโพสต์บน Facebook บอกว่าอยู่บ้าน แต่ตำรวจไปแล้วไม่เจอเธอเธอส่งข้อความหาพ่อผมทันทีที่ตำรวจออกไป ตำรวจ คุณคิดว่าแม่คุณซ่อนย่าคุณไว้เพื่ออะไร เรื่องเงิน จอห์น ผมไม่รู้แต่ย่าผมเลี้ยงผมมาผมแค่ไม่อยากให้ย่าตาย หรือหายไปถ้าเธอตาย และแคโรลเก็บเงินประกันสังคมของย่าไว้นั่นต้องใช้ความพยายามมาก ตำรวจ คุณเคยบอกว่าแคโรลมีประวัติฉ้อโกง จอห์น ใช่เมื่อ2-3 ปีก่อนแต่ย่าผมไม่ดำเนินคดีเพราะเป็นลูกสาวของเธอ จอห์นสงสัยว่าแคโรลอาจขโมยเงินของแพทริเซีย หรือถึงขั้นฆ่าเธอตำรวจรู้สึกว่าข้อกล่าวหานี้รุนแรงเกินไป โดยไม่มีหลักฐานแต่ตัดสินใจพาจอห์นและทีเจอดีตสามีของแคโรลไปที่สถานีเพื่อยื่นรายงานคนหายและสอบถามเพิ่มเติม การสัมภาษณ์จอห์นและทีเจ จอห์น ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นย่าคือหลังวันฮาโลวีนต้นเดือนพฤศจิกายนผมไปนอร์ทแคโรไลนา และกลับมาช่วงวันขอบคุณพระเจ้า แต่หลังจากนั้นผมไม่ได้ยินเสียงย่าเลยผมบอกให้แคโรลให้ย่าโทรหาผมแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีเจ แครอนโกหกเก่งเธอ เป็นนักโกหกตัวยง โดยเฉพาะเมื่อไม่ได้กินยาเธอมีปัญหาทางจิต และหยุดพบนักบำบัดมา 2-3 เดือนแล้ว จอห์น ผมได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของย่า เมื่อวันก่อนแต่ไม่เหมือนสไตล์ของย่าเธอบอกว่าไปอยู่กับป้า แต่ผมไปหาป้าแล้วป้าบอกว่าไม่ได้เจอย่ามา5 ปี การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ตำรวจกลับไปที่บ้านของแคโรลเป็นครั้งที่3โดยคราวนี้ตั้งใจว่าจะไม่กลับมือเปล่า บทสนทนาครั้งที่3ตำรวจแพทริเซียอยู่ที่นี่ไหม แคโรลไม่เธอไปที่ Weber Cancer Center เพื่อฉีด B12 ตำรวจ คุณบอกว่าเธอไปคลินิกหัวใจ แต่ที่นั่นบอกว่าเธอไม่ได้ไปคุณกำลังให้ข้อมูลขัดแย้งกัน แคโรล เธอไปที่ Weber Cancer Center หมอทาซูรักษา เธอเรื่องมะเร็งเม็ดเลือดขาวเธออาจไปกับน้องสาวหรือเพื่อนบ้าน ตำรวจ ทำไมคุณไม่มีเบอร์น้องสาว คุณบอกว่าแพทริเซียอยู่กับเธอ แคโรล ฉันไม่ค่อยคุยกับน้องสาวฉันแค่รู้ว่าแม่ไปที่นั่น แคโรลเริ่มประหม่าและพูดช้าลงเมื่อถูกกดดันเธออ้างว่าแพทริเซียเพิ่งออกจากบ้านและปฏิเสธที่จะให้ตำรวจค้นบ้านโดยไม่เซ็นเอกสารยินยอมตำรวจโทร ไปที่ Weber Cancer Center และยืนยันว่าแพทริเซียไม่ได้ไปที่นั่นตำรวจรู้สึกว่าแคโรลกำลังโกหกและตัดสินใจสอบสวนต่อ การค้นพบที่น่าสะพรึงกลัว ตำรวจติดต่อริกกี้แฟนของแคโรล ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านเขายอมให้ตำรวจค้นพื้นที่ส่วนกลางของบ้าน บทสนทนากับริกกี้ ตำรวจ คุณเห็นแพทริเซียครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ริกกี้ ประมาณเดือนครึ่งที่แล้วก่อนวันขอบคุณพระเจ้าแคโรลบอกว่าเธออยู่กับน้องสาว ริกกี้ยินยอมให้ค้นบ้านตำรวจตรวจสวนหลังบ้าน และรถยนต์แต่ไม่พบอะไรจากนั้นพวกเขาตรวจโรงรถ